มันต้องมีรุ่นนี้นะครับ ปืนโฟม M870 นะนี่ โอ้โหครับ60 นัด อันนี้นะ 80 นัดอยู่ในนี้นะครับ คือมันเป็นไนลอนสวยมากเลย นะครับ เนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นเหล็ก แบบอลูมิเนียมนะ นี่ตัวปืนนะครับ นี่ลายไม้สวยๆนะครับ สวยมากนะ งานดี รางนะครับ เอาไว้แต่งอันนี้นะ แว่นตาหนึ่งอัน อันนี้พันท้ายแบบ ยางเนาะ เอาไว้รองไหล่ อันนี้คือเอาไว้ ประกอบพันท้ายมัน นี่ สวยไหม สวยจริง แล้วตัวปืนนี่นะครับ ตัวปืนมีน้ำหนักนะครับ ก็เท่าที่ ดูในสเปคประมาณโลกว่านะครับ มันสวยจริง แล้วมีรางติดข้างบนด้วยนะ แล้วก็ยังให้ตัวเสริมตรงนี้มาติดตรงนี้ด้วย แล้วไกปืนก็จะเป็นแบบ มีสีเนาะออกส้มๆ สีส้มๆหน่อย เดี๋ยวที่ป้อนปลอกกระสุนนะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับโมเดล 870 ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มันของมันต้องมีนะ marking นะครับ นี่น่าจะเป็น1ต่อ 1ด้วยนะ เหมือนของจริงนะครับ ด้านตูดด้านท้ายนี่เป็นเหล็ก เอาไว้สำหรับ ใส่พันท้ายแล้วก็น็อตยึดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเป๊ะ ดู feeling การใส่ นี่ เวลามันเสียดเข้าไปอะ จังหวะการคัดปลอกมาแล้ว ไวโอลินไวโอลิน อย่างนี้แล้วกัน หนึ่งลูกนะครับ เฮ้ย อ๋อ ต้องกดเข้าไปให้มันล็อก อ๋อ แต่ระวังนิ้วเราหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใส่ ไอตัว ถุงมือนะครับ อ๋อ เฮ้ยมันสนุกตรงนี้ครับทุกคน มันต้องมีอ่ะปืนลูกซอง แบบของเล่นนะ7แล้วนะ ขึ้นลำก่อน อ่ะ แล้วก็อันนี้ <laughs> มันต้องมีรุ่นนี้